เสื้อก็สีขาวเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรของเองวะตะวันมีอะไร เอ้าเอ้า เข้าไปห้องอะไรเนี่ยโอ้เอาต่อยอีกเอา ไม่พูดวะแม่งมีชุดไปทำหอกเลยเตะอะอ๋อสวัสดีครับเอ้ยเอาเอาเดี๋ยว เออแล้วหมดเท่าไหร่ครับเนี่ยเสื้อเสื้อผ้าผมผมซื้อเนี่ย
ทั้งหมด ทั้งหมดร้อยแปดสิบครับผม
ร้อยแปดสิบเลยอ๋อโอเคไอสแกนได้สแกนนะครับเนี่ยเนี่ย
สแกนได้ครับ
อ่าโอเคครับ อืม
โอเคครับเข้าแล้วครับ
อ๋อชื่อไอเออชื่อชื่อนี้ป่ะชื่อเออ สมหญิงเออจากกาญจนาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ อืมอะไรเพื่อนมีอะไร โอ๊ยต่อยมาเนี่ยเออเดี๋ยวทำไมมีสองอันวะเออไม่ต่อยทำไมวะ แล้ว ไปเช็คเอาผิดประตูก่อนนะอ่ะ เมื่อกี้ซื้ออะไรเลยอ่ะเพื่อน ฮัลโหล
เฮ้ยยกมือขึ้น
เอออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรวะไหนอะมีจะเคสที่พี่เคสที่พี่
อะไร ไม่เกี่ยวไปเว้ย
เอ้ยมีพี่ทำไมหลายหก พี่หมีเอาดิไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ตอนเอาดิพี่ตอน
ดีมาก
อันนี้ร้านค้านะครับไม่ควรทะเลาะกันในร้านค้าครับไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจับนะครับไป
ออกไป เฮ้ยเงียบเงียบ
โอ้โหไปอย่างงี้แหละพี่เอาไปได้เลย ตะวันลงในทางนี้เพื่อนน้อง ไปไหนวะน่ะ ตะวันโอ้โหทำอะไรเลยวะน่ะ อ่ะเฮ้ย อ่ะตามเพื่อนมาเดินมาดิ อ๋อโทษทีไม่ตั้งใจ ตั้งใจแหละ เฮ้อเอาสวัสดีเพื่อน
อ่ะไข่
อ่ะอันนี้ใครเนี่ยเออเอาเฮ้ย
อ๋อ
อันนี้ใครเนี่ย
กูไงกู
ใส่ชุดเต็มเต็มเนียบเลย
เอ้ยเข้าดิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอะไร
ฟังนะฟังนะอันนี้อันนี้ความลับนี่มันนี่มันนี่
อ่าอ่ามามามา อะไร
อ่ะ มันคือ น้ำนมเว้ย เพิ่งคั้นมาเลยอ่ะ เนี่ย คั้นสดๆจาก สองคนนั้นอ่ะ
อะไรเราให้ อะไรไม่รู้แม่งอะไรเนี่ยโอ้โห เออแต่เล่นซุปไหนเดี๋ยวเออเอาเฮ้ย ไอตอนมันมันเหม่อไปแล้วอะเราต้องเล่นด้วยกันแล้วเพื่อน เนี่ยซุ้มแรกเลยเนี่ยซุ้มแรกเลยซุ้มอะไรอ่ะ
อะไร
ซุ้มอะไร
ตุ้ม แกะสลัก
อ๋อซุ้มแกะสลักนะครับอืมเอออันนี้อันนี้เล่นไงครับเนี่ยอ๋อค่ะเล่นนี่สิบบาทด้วยมีมีตังค์ไหมเพื่อน
ยี่
สภาพเหมือนคนเตรียมตังมามางานโรงเรียน
ส
อ่าเดี๋ยวเอาเอาให้เอามันเป็นไงวะเอาไปหนึ่งหนึ่งมันไม่ได้
อ่า มาจ่ายตังค์มาจ่ายตังค์มาวัยรุ่น
ได้ได้ยัง โยนไปให้แล้วนะ
ไหนวะ
ข้างหลังอ่ะโอ้ตาถูอ่ะ
เขา
ข้างหลัง
เอา แป๊บนึงวัยรุ่น
ไอ้ตอนไม่ไหน
พอดีช่วงนี้แบบ ช้านิดนึง
ตะวันอย่าเพิ่งเข้ามาในสิ่งนี้นะมันงานซีเคร็ตเจ็บมานี่ ตะวันได้ ไอ้นี่ก็อีกคนนึง
อ่ะเอานี่ไปวัยรุ่น
ไหนไหนไหนวะ
ที่แกะสลัก
ไหน ไหนไม่เห็นมีเลย
สามารถเอาแป๊บสิกำลังโยน
อ๋อ สองคนอ่ะสองคนอ่ะ
สามารถ ไอ้สองคนโยนไปแล้วไง
อ่ะอ่ะใครใครเล่นใครเล่นกับเราไหม
มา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  มันไม่เล่นแล้วมั้ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
แกะสลักได้ตามใจชอบ
อ๋อ เอาไปเอาไปเอาไปเรามาเล่นกันหน่อย ไหนนะ แกะไงว่าหมีเพื่อนนายนะโชว์ฝีมือเราดูดิ
หันไปข้างหลัง
อ่ะข้างหลังอ่ะ
หันไปข้างหลัง
อุ้ย
มันก็มา
ของแท้อ่ะเดี๋ยวลองบ้างลองบ้าง เอออ่ะเราไม่ได้เลยนะโอ้โห เป็นไง ยิ้มซะด้วย ฟันไม่เหลืองเหมือนตะวันนะ มองอะไรเนี่ย
ฮะ
มองอะไร
เห็นฝั่งตรงข้ามปะ
ทำไมทำไมทำไม เอ้ย ไอ้ตะวันนี่มันหลอนยาออกอะต้องฟันด้วยดาบจริง
ยี่สิบบาทไอ้แค่เนี้ย
เออมันก็เออไม่มันมันได้เรื่อย
ก็เอากลับบ้าน เอากลับบ้านได้ไงเออ เนี่ย สามารถไปตกแต่งต่อที่บ้านได้ อะไรเนี่ยวัยรุ่น
เธอมีคืนเดียวนะ
ๆนี่เพื่อนเราไม่รู้จะหน้าอะไรเลยอะ
จริงไม่ได้เลยเลยอะ
ไม่เราเราไม่รู้ว่าว่าว่าเราอยากเล่นหน้าอะไรหน้ายังไงดี เอ้ยอันอันนี้หน้าอะไรวะเพื่อน
เดี๋ยวแกสละเองไม่รู้ได้ไงวะ
ไม่รู้ว่ามันตามจิตใจไป
รูปรูปไหนถูกใจเดี๋ยววันนี้ให้ให้ของรางวัล
โอ๊ย เราคนหน้าตาอย่างนี้แล้ว
รูปรูปที่ถูกใจ
ต้อง
รูปต้อง
ฟึบนี่อย่างนี้เลย
นี่
นี่เลยอันนี้เลยอะไอหมีก๊อปปี้มาวะ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ของแท้
อุ้ยเขาว่าเหนือว่ะ
โอ้ยเข้ามาเหนือผมเหลืออะไรอ่ะ
เขาเขาว่าเหนือเนี่ย นี่เอาไปเลยรางวัลที่หนึ่งแป๊บหนึ่งขอไปหยิบก่อน
เออ อ่ะ
นี่รางวัลด้วย
เข้ามาเหนือผมเหลืออะไรอ้าวเฮ้ยแต่เราจ่ายอะ
ไม่ได้จ่ายตังค์
แม่งมาเหนือเฉยอะ
อ่าหมี
เอ้ยเดี๋ยว
ไอชุด
ชื่อได้ไงวะ
ไอชุดเนี่ย
อุ้ยได้มีเด้อ
เก่งคนเก่งเลย
เฮ้ย
อันอันนี้น้องได้ที่สองนะน้องอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออะไรวะเนี่ย
กูดาบไม้ ขอสักทีได้ปะ
เราได้นี้มา เอ้ยไม่ได้ดิเจ็บตัวเราไปซุ้มอื่นเถอะปะ
เออ
เอ้ยอะไรเนี่ย
ไปไป
เป็นคนแปลก
ไปไปไปชิว
จริงจริงต้องแปลกๆนั่นน่ะโอ้ย ร้อนลง อุ้ยค่าเล่นสามสิบบาทเลยเหรอวะไอหมีเราหมดตัวเลยเพื่อน
หมดตัวเหรอ
เออเราเราเลยเราเลยหกสิบบาทเนี่ยเราจะได้อีกซุ้มได้ไหมมันมีสามซุ้มอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นะนะนะ
นี่พกมานี่พอได้ไหม
เนี่ยแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนได้ไหมแลกเปลี่ยน
ปุกออมสิน
อืมขอดูประเด็นนะครับ
สองคนนะสองสองคนอ่ะ กับ
อืมพอครับพอครับพอครับ
หกสิบหกอ่ะแล้วไอ้ซุอันนี้ซุ้มเล่นไงครับเนี่ย
นี่ไง
ซุปนี้ก็คือแบบว่าตีกันนะฮะ
อ๋อตีกัน
ตีกัน
ตีจนว่าอีกฝ่ายจะยอมแพ้นะครับ
อ่ะอ่ะ ก็เหลือแล้วสองคนอ่ะเราเราต้องเล่นแล้วอ่ะมามามาครับมา
อ่า อันนี้ครับมาแต่ละคนครับ
เหลือสอง เหลือกันสองคน โยนให้ไข่ไว้นะโอ้โหให้ก้มไป เอากับพื้น
อ่าสักครู่นะครับ
มาทางนี้นี่ทางนี้อ่ะ จะบอกว่าผมมาเหนือนะอันเนี้ยผมมาเหนือ
อ่าครับครับเป็นหนึ่งครับครับครับ
ใช่เหรอ
เออเรามาเหนือ
ทุกคนได้อีกคนได้ได้ไหมอะครับผม
ยังไม่ได้เลยผมยังไม่ได้เหมือนกัน เอ้ยอะไรเนี่ย
ผมโยนผิดครับโยนไหมโยนโยนผิด
เอาไป
อ่าขอบคุณครับผม
ขอให้ใช้ไม้เลยมา
หมีมา โอ้โห
ใช่ไหมครับใช้ไม้สติ๊กนะครับ
แม่ง เดี๋ยวหมี หมีหมีหมี นายได้คืนนี้ยังอะ
ฮะ
ได้คืนนี้ยัง
อะไรคืออะไร
กันไกลกันไกลกันไกลได้คืนยัง
แล้ว
คืออ่ะคืนแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อย
อ่ะฝากหน่อย อื้อหือ
ได้ครับได้ครับ
มามา
มามามา
เรื่องนี้พี่เซียนอยู่แล้วเดี๋ยวคนข้างหลังนายนายโดนโดนเหมือนกัน
กรรมการ
คนใส่ชุดปีกอ่ะโดนโดนโดนเหมือนกัน
กรรมการนะ กรรมการนับกรรมการนับกูอะ
กรรมการกรรมการกรรมการนับหน่อยกรรมการ เฮ้ยกรรมกรแม่งเดินไปเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ก่อนเราเปิดเองเราเปิดเองคนรู้ก่อนไหม
ขอสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เอามามา อะไรไปวะเอา
มาวะ
อ่าเริ่มกันนะครับ
มา
เกมจะเริ่มในสาม
อ่ะ
สอง หนึ่งเริ่มนับ
อุ้ยอุ้ยโหดจังวะแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่พี่ใจเย็นพี่ผมขอว่า
ครับฝั่งฝั่งมาร์คเลยด้วยนะครับฝั่ง
พี่
เออแต่เฮ้ยเฮ้ยเอากากาก
โอ้ยไม่ไหวอ่ะไม่ไหวพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ด่าอย่างงี้เดี๋ยวแม่งต่อเลย
อ่าครับแจ็คกับคิลเลอร์แพ้นะครับรอบนี้เป็น
เอา ไม่ไหวเอาดูแม่ง
มาเลยเดอร์ชนะนะครับ
ดูดูแม่งใส่ชุดดิชุดแม่งอย่างหนาเจ๊ตียังไงวะ
คือแบบ
ถามจริง
มาครับผมมาดูของรางวัลนะครับ
อะไรเอาชุดนี้กระดาษทิชชู่นะไม่ได้นะ
โอ้
ไม่มีสิทธิ์
ทำตัวไปทางนี้ได้ มันเช็ดตูดได้มันก็นั้นได้แข็งแรงเหมือนกัน หรือเปล่าวะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ ไอหมีข้างหลังนั้นมันอะไรวะนะ
มาครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ครับ
อ่าหมีน้อยที่หนึ่งแม่งที่หนึ่งทุกอันเลยอะไรวะแม่ง
เป่าฟองสบู่อะ
เออก็ดี
แล้วก็ อันนี้ของคุณนะครับลูกโป่งคิปเปอร์
อะไรวะ แล้วจะเอาไงวะน่ะ
เตียวนะครับเตียว
อ๋อนี่ได้ได้มามา <coughs> ได้ลูกโป่งไว้
เอ้ย
อะไร
งานฮาโลวีนไม่ใช่งานมาเต้ยได้แค่นี้อยู่ได้แค่นี้อยู่สองเกมแพ้สองเกมแน่
เดี๋ยวมี โอ้พูด มามาซุ้มเนี่ยแหละพี่พี่วิ่งไวน้องเอออันนี้ซุ้มยังไงครับเนี่ยค่าเล่นค่าเล่นก่อนค่าเล่นก่อนอ่าค่าเล่นสี่สิบอ่าสองคนสองคน
สวัสดีค่ะ อุ้ย ซุ้มนี้นะคะเรียกว่าซุ้มศักดิ์ศรีลูกผู้ชายค่ะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยไอหมีทำอะไรวะเนี่ย
<chuckles> ก็
ไม่ได้ทำอะไรงั้นอ่ะ
ก็ซุ้มนี้นะคะแค่แบบว่า
นี่อันนี้ จ่ายตังค์แล้วเหรอ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์มามา
แข่ง
ยังไงครับ
แข่งกันวิ่งไปตรงนู้นนะคะห้ามตีใยแมงมุมนะคะห้ามทุบใยแมงมุมเด็ดขาดเลยค่ะ
อ๋อ
พอไปถึงนะคะก็ไปเคาะ
อ่า
ไอเลีย
ระฆังฝั่งนู้นค่ะแล้วก็วิ่งกลับมาแล้วเพื่อที่จะเคาะระฆังนี้อีกรอบค่ะ
ไอหมีเพื่อนไอหมีเพื่อนนาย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 กินนมก่อนดินายกินนมก่อน
อ่า ได้ได้ได้กินนมได้ได้
กินนมก่อนกินนมก่อนดิ
ไอ้นมคั้นสดอันนั้นอะนะ
นาย นายอะกินเราไม่ต้องกินแล้ว
อันนี้มีเป็นถังเลยคั้นมาจากสองคนนั้น
นายโอเคมามา
มีรางวัล
อ่ะเข้ามามา
คะ
อ่ะแล้วเนี่ย
มาเริ่มเลยเริ่มเลยอ่ะเดี๋ยวคือคือตีละครั้งครั้งเดียวอ่ะฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้ไม่ต้องตีอ่ะมีไว้ทำไม
อ่าตีระฆังฝั่งนู้นแล้วก็ตีฝั่งนี้ต่อค่ะ
ละครั้งเริ่ม
อ๋ออ๋อ
วิ่งมา
วิ่งวนนะ
เอ้ยมีเออเออมีกฎห้ามห้ามใช้ยงใช้ยาอะไรไหมครับ
มีค่ะห้ามใช้
ไม่มี
อ่า
เลยเลยค่ะเป็นตัว
กินนมก่อนน้องกินนมก่อน
ยอมคนตัวเลยผมยอมเป็นคนตัวเลยไม่ไม่
กินนมก่อน ไม่ไม่กินนมก่อนกินนมก่อน
แต่อ่ากินก็ว่าโอ้โหความรู้สึกใจ
ตานี้พี่ขอเชิญเถอะตาตานี้พี่ขอเชิญพี่ขอตานี้พี่ขอเชิญ
หายหมดอะ ทรงเวอร์สไซหายหมดอะ
อ่าตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะอยู่อยู่เนี่ย
อ่า ได้ได้
อ่าอ่ามาอ่ะนับใหม่กันงั้นเอาใหม่นับใหม่ครับนับใหม่ครับ
นับหนึ่งสามนะคะ
อ่าครับ
หนึ่งสองสองครึ่งค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนเกียร์
ยังไม่สามเลยค่ะ
อืม อ่ามามา
แป๊บนึง
เฮ้ยกรรมการ
โอเคดีเลยละโอเคไปได้ค่ะ
มานะ เดี๋ยวเฮ้ยทำไมเดินเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันโกงเหรอวะเฮ้ยหมีแม่งโกงวะเนี่ยเฮ้ยโกงเหรอน้องเหรอเฮ้ยฮะ
เฮ้ย
อ๋อตีได้ละ
ช้าจังเลย
เอ้ยโกงว่ะน้องเมื่อกี้เห็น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 มีอยู่เหมือนเหมือนรอดตัวเฉยอะโอ้แม่งโกงแม่งโกงกันชัดอะ
รอดตัวอะไรครับรอดตัวอะไรครับการเมื่อกี้ผมโกงไหมเมื่อกี้ผมโกงไหมผมถามแค่นี้แหละ
เมื่อกี้จากจากที่สังเกตนะคะคือ
โกง แม่งโกง
ไม่ได้โกงค่ะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีใหญ่
ฟังออกตัว คนเลือกฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นครับ
ผิดเองอะ
คุณ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่กูผิดเองกูผิดเองอะขอโทษนะข้างหลังเอาอีกอะอืม
ไง สามเกมเก็บเรียบอ่ะโอ้
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหยิบของรางวัลให้ค่ะ
แม่งทำขิง
เดี๋ยวแบบว่าได้ของรางวัลก็ได้เดี๋ยวกลับบ้านแล้วดีกว่า
เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อนสิงก่อนพักก่อนไปซื้อขนมก่อนพี่เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวยี่สิบบาทสุดท้าย
นี่คคนไหนชนะนะคะคนนี้คนนี้
ครับผมผมผม
คนนี้คนนี้ ผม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 จริงผมเขาโกง
เอ้ย
โอ้ย
เอ๊ะ
ได้เอ่อบับเบิ้ลได้บับเบิ้ลไปเป่าเล่นนะคะนี่ค่ะ
ก็จ่ายก็หยิบ ไป เดี๋ยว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 
สองอ่ะ
ส่วน ส่วนผู้แพ้นะคะก็
โอ้ย
อุ้ยขอโทษ
นักเลงเฉยอ่ะ
เอาของกินไปกินนะคะ เอาพิซซ่าไปค่ะ
สบู่สองอันละดีมาก
มีอะไรวะแก ทำมีสองอันปะ
สองอันแบ่งอ่ะแบ่งแบ่ง
อ่ามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอออ้าว เหลี่ยมอ๋อ
เออกินไปกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
ปล่อยอ่ะอย่ายุ่งเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ <coughs> เดี๋ยวนะพักก่อนนะพักก่อนเราเริ่มเหนื่อยกับวิ่งใหญ่ไปมุมเมื่อกี้แม่งท้อแท้ชีวิต เออแล้วไอ้ตอนไปไหนวะไอ้หมีเห็นแม่งเดินว่อนเลย
เออทำไมก็เรื่องมัน
เออเหรออ่าโอเคโอเค
คุณทำไม่ได้ไม่ใช่ของชีวิตใครเว้ย
<coughs> อ๋ออ่ะฮะ ไปเวเหรอซะงั้นไง
ไม่นำได้วะ
อ้าว
ไม่เป็นไร
กากไง
เอ้า
ไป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 
อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวกูจ่าย กูมีอันนี้อยู่
อะไรวะน่ะเดี๋ยว
ตู้เซฟ
ตู้เซฟเลยเหรอวะอ่าจ่ายดูจ่ายดู
กู กูได้มาจากลุงใจดีคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาได้มาจากร้านสะดวกซื้อแถวเนี้ย
คุณคุณเนี่ย
ลุงก็จะเขาเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ้าวอ๋อใครวะเนี่ยอ้าว
อืม
อ๋อมารู้อ่ะไปไหนมาเนี่ยอะไร
เอ้ย อากี้ มา ไปเข้าห้องน้ำมามึงมามาแล้วเหรอเนี่ยมามาช้ามึงเนี่ย
เออ มาตั้งแต่หนึ่งทุ่มอ่ะนายไปไหนมานี่มันห้าทุ่มอ่ะนะเข้าห้องน้ำหรือเข้าอะไรเนี่ย
ไม่กูมึงลองไปดูแถวนั้นดิมีคนเต็มเลยอ่ะกูไปเดินเล่นมา
อ๋อไปต้อสาวมาหรือเปล่า
ไปไปรีบไปดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
รีบรีบไปกันดีกว่า
เออ
ไป
โอ๊ยเอา
เว้ย เฮ้ยคุณทำอะไรเพื่อนผมอ่ะคุณคุณต้องการมีเรื่องใช่ไหม
ใจเย็นผู้หญิงคุยก่อน
ไม่ใช่แต่ว่าคือ
ว่าไงครับ
คือเราไม่มีเพื่อนคบอะเราเราก็ไม่กล้าเข้าไปในนี้คนเดียวอะเราขอติดตัวไปด้วย
คืออะไร ไม่ไม่
ได้ไหม
ไม่มีเพื่อนคบ เนี่ย โอ้โหไม่มีเพื่อนคบเหมือนในเหมือนเหมือนในทากิเลยอ่ะไม่มีเพื่อนคบอ่ะไม่มีคนคบด้วย
เอาสารยังวะ เข้าเหอะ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 เหมือนมีเหมือนมีตายอะ
ทำไมวะ ไปไป
อะไรวะเนี่ย มันรู้เคลียร์ดิ
เอ้ยแก
พวกหนูหนูทั้งหลาย รู้จักการชำแหละมนุษย์ไหมหนอ
อะไร แม่งกินมะนาวก่อน
ไม่อยากรู้
เออ
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
ยัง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 
โอเคแน่แน่แน่
ไปไกลๆไปทำไมรู้จักอ่ะ
ก็ไปก็ได้ว่า
ก็นาย
น้องนายอยากหาเรื่องเหรอ
อย่าสนใจ
ก็นายแหละมันรู้นายไปขัดเขาอะ แล้วบ่อน้ำอะไรอะ
อ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรวะ
ฉันว่าแถวนี้มันต้องมีป้ายที่อย่างไม่ใช่เหรอ
รอด้วยสิ
แต่ช่างเถอะเอ้าแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะกลัวอะไรเนี่ย โอ้ย ผี
ผีแม่งเจออะไร
ตะกี้
ติดเฮ้ย
ก็
วิ่งดิวิ่งดิเฮ้ยอยู่ทำไมอ่ะ วิ่งดิ
ไปโอ้ย
อะไรอ่ะเออ
แม่งเจอเจอผีหมา ต่อยต่อย เจอผีหมาต้องต่อย
ช่วยด้วย ออกไป
อุ้ยอะไรเนี่ยแม่งออกมาเต็มเลยผีบ้าเป็นสิ่งอะไรเนี่ยแม่งคนเรา เหนื่อยใจเหนื่อยใจว่ะ นี่มันรู้
ยุคนี้
เมื่อกี้
เจอผีผี
กูต่อยผี
นายถาม
ผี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 นี่ผี
ไม่ได้